ตอนนี้นะครับ Bundesliga ก็เดินทางมาถึงท้ายฤดูกาลแล้วครับนัดที่ประมาณ 25 แล้วนะครับ ก็บาเยิร์นก็นำอยู่ 9 แต้มนะครับ แต่ว่าดอร์ทมุนด์แข่งน้อยกัน 1 นัดนะครับบาเยิร์นมี 59 แต้มดอร์ทมุนด์มี 50 แต้มอยู่นะตอนนี้นะวันที่ผมถ่ายนะครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องนะครับทุกคน ถึงชิงชิงชิง Topps Bundes Tier 1 นะครับ กล่องนี้พรีเมียมมากนะ มีเป็นกล่องที่เล็กมาก แล้วก็มีการ์ดอยู่ 3 ใบเท่านั้น แต่ว่าถ้าเราเปิดแค่ 3 ใบเนี้ย คลิปนี้มันจะสั้นไปหน่อย ผมก็เลยมีกล่องนี้มาด้วยนะครับ Topps Bundesliga Finest ของปี 2020-2021 นะครับ Tier 1 อันนี้ก็ของปี 2020-2021 เหมือนกันครับ วันนี้เดี๋ยวเราเปิดแพ็คคู่กันเลย เป็นครั้งแรกเลยนะที่ใน1คอนเทนต์เนี่ยเปิดกล่องกัน 2 กล่องพร้อมกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป Topps Finest ก่อนดีกว่านะครับ ก็ Topps Finest นี่ราคาอยู่ที่ออกมาปีที่แล้วนะ ราคาเปิดมาที่ 260กว่าเหรียญก็ตีเป็น 7-8 พันนะ อยู่ที่ราคา 8,600 กว่าบาทนะครับ Topps Finest นะครับ Bundesliga มีลุ้นอะไรบ้างหรอ ปีนี้มีลุ้นพวก RC Moukoko นะครับ ดอร์ทมุนด์นะดูดิเนี่ยอยู่ข้างหน้าเลย Moukoko นะ Moukoko แล้วก็Florian Wirtz นะครับที่เขาเก็บกันก็เป็น RC ที่ทำเป็นตัวมิดฟิลด์ตัวรุกของเลเวอร์คูเซ่นนะครับที่ทำผลงานได้ดีมากๆครับเลเวอร์คูเซ่นนะตอนนี้นะครับฤดูกาลนี้ทำไป10 แอสซิสต์แล้วอ่ะรวมยูโรปาลีกกับบุนเดสนะลงเล่น 29 นะทำไป10กว่าแอสซิสต์แล้วนะนี่ยังไม่รวมโกลที่เขายิงอีกนะก็ทั้ง 2 กล่องนี้เดี๋ยวเรามาลุ้น Moukoko แล้วก็ Florian Wirtz ด้วยกันนะครับก็ตัวที่น่าเก็บก็มีจอห์นนี่เรน่าก็น่าจะอยู่ในกล่องนี้ด้วยนะที่เป็น RC นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมใส่ถุงมือก่อนแป๊บนึงโอเคจัดไปครับทุกคน พร้อมยังไงถ้าใครชอบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องด้วยแล้วก็ฝากเข้าไปเป็นกำลังใจที่เพจได้นะครับที่เพจ Facebook นะครับสะสมการฟุตบอล The Soccer Card สะสมการฟุตบอลนะครับแล้วถ้าใครสนใจเบรก ก็มีมาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็กลับมาทำเบรกแล้วก็ กลับมาเปิดกล่องแล้วนะโอเค Topps Finest จัดไปกล่องนี้มันเป็นกล่อง1กล่องใหญ่แต่ว่ามี2กล่องเล็กอยู่ข้างในนะครับทุกคนนี่เขาบอกว่า two mini box 6 pack per mini box 5 card per pack คือในกล่องเล็กมีทั้งหมดการ์ดทั้งหมด30ใบของกล่องเล็กรวมกันก็มีทั้งหมด60ใบนะ โอเคนี่เป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ Topps Finest ก็เป็นรุ่นที่ราคาค่อนข้างจับต้องได้นะแล้วก็เป็นรุ่นที่ก็ มันเหมือนเป็นรุ่นรองของรุ่น Topps Chrome นะ Finest อะถ้าใครชอบสะสมก็มันก็มีโอกาสที่เรียกว่าไงอะได้ตัวดีๆ จากกล่องที่ราคาอาจจะน้อยกว่า Topps Chrome เนาะแต่ว่าถ้าได้การ์ดตัวดีๆ ก็ราคาก็มีโอกาสไปสูงเหมือนกันนะครับ โอเคนี่ทั้งหมดในกล่องมี 6 แพ็คนะครับ 6 แพ็คมีทั้งหมด 5 ใบนะครับ โอเค การันตีนะครับใน 1 กล่องเล็กนะ ได้ 1 ลายเซ็นนะ การันตีมานะ แต่ว่าถ้าไม่ได้สักลายเซ็นเนี่ย ผมว่า Topps ต้องมีเรื่องแล้วแหละ ไม่ใช่ละโอเค ไปกันเลยซองแรก อย่าบอกนะว่าลายเซ็นเลย ฝั่งไหนนี่ เฮ้ย งง งงไปหมดแล้ว เวโกสครับ ตอนนี้ย้ายมาอยู่กับเบอร์ลี่แล้วหรือเปล่า ตอนนี้ปีที่แล้วยังอยู่ วูบวกอยู่นะครับ พูดผิด อูปามิกาโน่นะครับ ย้ายไปบาเยิร์นแล้วนะครับ มัสคาเรลช็อกเก้ Game Changer นะครับ Finest แดนี่โอโม มาเทียสกุนย่า มาเทียสกุนย่า กุนย่านี่ย้ายไปแอตเลติโกมาดริดแล้วหรือเปล่า เป็นPurple Refractor นะ 188/250 ใบในโลกนะครับ ใบนี้จะเป็นเบอร์ที่ 188 นะ มาเทียสกุนย่านะครับ สวย สวยอยู่นะจริง ตอนแรกๆอ่ะผมเปิดไอการ์ดของ panini ใช่ไหม แต่หลังๆอ่ะผมแอบปันใจให้กับTopps แล้ว รู้สึกว่า Product Topps เขาทำได้มีคุณภาพมากๆ แล้วก็เรียกว่าไงอ่ะ ออกมารุ่นน่าสนใจมากๆ แล้ว RC เยอะ แล้วคือน่าลงทุนมากๆเลย แล้วคือยังไงนี่ให้ผมทำยังไงRefractor นะครับ Timothy Chandler นะครับ Mark Fried เหรอ อู้ Florian Wirtz นะครับ อ๋อ ไม่ใช่ RC ฮะ รุ่นนี้ไม่ใช่ RC เหรอ รุ่นนี้ไม่ใช่ RC นะครับ Florian Wirtz เนี่ย Base Haaland ต้องขออภัยนะครับ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับ มาสกูนะครับ Refractor ธรรมดาแฮะแพ็คที่ผ่านมา มันต้องยังไงอ่ะ มันต้องเปิดจากฝั่งไหนอ่ะ งงๆนะเอาจริง แต่รู้สึกชอบ Product Topps นะ หลังๆ ชอบ Product Topps มากๆโอเค RC จามามูเซล่า นี่ไงจามามูเซล่า RC ของกล่องนี้นะ ของปีนี้มีจามามูเซล่านะ RC จามามูเซล่าก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับ กับบาเยิร์นนะครับ โรบินคอนชใครเอ่ย โดมินิกเฮนส์ ถ้าผมอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ โรบินคนอชเป็น Refractor ข้างหลังเป็นใครเอ่ย ใครอะสเตฟานเบลนะครับ สเตฟานเบลเป็น Purple Refractor หรือเปล่า 250/250 นะครับ เลขสวยอยู่นะ Purple Refractor สวยนะ การ์ดเขาทำแบบคุณภาพคือดีจัดจริง 250/250 นะครับผม ยังไม่ค่อยมีอะไรมาก Finest มันจะไปเป็นตรงมีไฮไลท์ตรงTier one นะดิแสดงว่า Tier one กล่องนี้ก็คือมีจามาลมูเซียล่านะ เป็นที่เป็น rookie นะ ปีเดียวกันโอเค ผมเข้าใจแล้ว ผมว่าผมต้องเปิดจากข้างหน้าเว้ย แล้วก็ค่อยจอชมอร์ จอชเมียหรือเปล่า ฟาเบียนคลอส ต้องขออภัยจริงถ้าอ่านชื่อแบบ ไม่ถูกนิโคลัสกอนซาเลสนะครับ โอ้ Play Insert นะครับ Finest Playmaker นะครับจอห์นโพชีสเหรอ แล้วก็ใครเอ่ย อู้ลายเซ็น ลายเซ็นมาเร็วเหลือเกิน มาวินเฟรดริกเหรอโอ้ เป็น Blue Factor หรือเปล่าครับ เบอร์1/65นะครับ เบอร์1/65นะครับ โอ้โห สวยจัด อ๋อใช่ เป็น Blue Refractor ถูกแล้ว ใช่ มาวินเฟรดริกนะครับ โอเค ไปต่อไปต่อ หลังๆ คือเปิดมานี่คืออย่างเกลือนะครับ ทุกคนโซล จากแฟรงก์เฟิร์ต จูเวนแบรนด์นะครับ ดอร์ทมุนด์นะครับพาสกาลสเตนเซล แล้วก็ฟีนอมแม็กซิมิเลียนเอ็กซ์ไตน์ ก็ข้างหลังเป็นใครเอ่ย โจชัวกูลาวูกู009/150นะครับ Blue Wave Refractor นะ Blue Wave โอเค ไปกันต่อ ไปกันต่อ คือจริงๆปกติผมจะใส่เสื้อบอลมา ถ่ายนะ แต่ว่า ไม่มีเสื้อบอลของบุนเดสจริง วันนี้เลยใส่เสื้อสีเบจธรรมดา ปอลินโยนะครับ เลเวอร์คูเซน เอมิลฟอสเบิร์ก เลฟซิก เอมโบโลนะครับวิลเอมโบโลก็เก่งนะ มาโคริชเชอร์ แล้วก็ใครข้างหลังเป็น ปาลินโยนะครับ เป็นGreen Refractor ทับ99 เบอร์ที่ผมได้เป็นเบอร์ที่34 นะครับ โอเค โอเค ไม่หวือหวามาก ไม่หวือหวามาก ค่อนข้างไม่หวือหวา คือค่อนข้างเกลือนั่นแหละ กล่องแรกที่ผ่านไป เดี๋ยวดูกล่องต่อไป ไปกันเลย ไปกันเลย แพ็คที่ 2 นะครับ มีทั้งหมด โอ้โห12 แพ็คนะครับ อันนี้แพ็คที่ 7 แล้ว ของกล่องที่ 2 นะ แพ็คแรกของกล่องที่ 2 แต่ว่าถ้านับรวมก็คือแพ็คที่ 7 อุ้ย RC เยอะแฮะ RC เยอะแฮะกล่องนี้ กล่องที่แล้ว RC น้อยมาก แมทธิวฮอป จูดเบลลิงแฮม อ๋อ โอเค กล่องนี้มีจูดนะ ปีนี้มีจูดนะ จูดเบลลิงแฮมนี่ก็เป็นนักเตะที่หลายๆคนคาดหวังว่าจะเก่งนะครับ แล้วก็ มีค่าตัวที่ค่อนข้างสูงนะ Phenoms เฟลิกซ์ กูโดไก ข้างหลังเป็นใครเอ่ย เควินวอล์กผมอ่านชื่อผิดต้องขออภัยนะครับ Blue Refractor นะครับ 40/150 นะครับ ทาง Topps นี่ คือผมส่วนตัวผมคิดว่าหลังๆผมเริ่มเล่น Topps เยอะขึ้นเพราะว่ามันลงทุนได้ เหมือนแบบมันจับต้องได้ง่าย อย่างนี้อ่ะผมว่าจับต้องได้ง่ายกว่า panini แล้วราคาด้วยแบบคุณภาพของการ์ดแล้วก็โอกาสเปอร์เซ็นต์ของการ์ดที่มันออกมาอย่างเงี้ยครับผมว่ารู้สึก RC มันเยอะอะไรเงี้ยมาวินเฟรดริก มาร์คชาเก้โจคิมนิวสัน Game Changer เรนโฮยาโบแล้วก็ข้างหลังเป็น ดอร์ทมุนด์ว่ะเฮ้ยจูดเฮ้ย จูด Purple Refractor โอเค ทับ250นะครับ63ทับ250นะครับถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะค่อนข้างโอเคอยู่นะโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ถือว่าไม่เจ๊งมากอาซีจูดไปนี้มีราคานะจริงๆไปที่ผมเพิ่งเปิดไปมีราคานะมาวินโพร์ชิชนะครับเดี๋ยวผมไปเร็วหน่อยแล้วกันนะเอ็ดมอนด์ เจคอบส์ แดนนี่โอโมนะครับ ข้างหลังเป็น Game Changer อ่ะโอเคได้จูดทับ250มาถือว่าโอเคเลยนะใครที่เล่นกล่องบุนเดสครับเก็บตัวไหนกันบ้างคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับกนาบี้บาเยิร์นสตีเวนเบล ไปก่อนจูด Refractor นะจูด Refractor แล้วก็เป็น Purple Wave Refractor นะครับทับ250 185ทับ250นะครับอามันฮาร์วิดนะครับผมอ่านชื่อผิดต้องขออภัยนะครับไม่ค่อยได้ติดตามบอลบุนเดสเลยอะ จริงๆ โอเค อุ้ยลายเซ็น <laughs> ออกเร็วเกินเดี๋ยวกันเดี๋ยวพาไปดูจอห์นแอนโทนีบรูคส์นะครับ ฟลอเรียนเดนิสซากาเรีย ชางฮุนควอน แล้วก็ลายเซ็นนะครับลายเซ็นเป็นอิสเมลเจคอบส์นะครับโอเค very เจ๋ง very เกลือนะครับเกลือจัดอิสเมลเจคอบส์โอเคโอ้ แพ็คสุดท้ายของ Topps Finest เดี๋ยวผมต้องไปเช็คราคาจูดอีกทีหนึ่งจูดอาจจะทำให้ผมไม่เกลือก็ได้นะกล่องนี้นิโคลัสเซนเดอร์นะครับโรบินเชตเนอร์ไมเคิล บาเมียดาริดาไมเคิลเกกริชนะครับแฟกเตอร์นะตัวไหนน่าเก็บบ้างอะของบุนเดสปีที่ผ่านมา เป็นจูดละจูดแล้วก็แบบจามาลมูเซล่านะเซล่าโกโก้อะไรเงี้ยนะ คงไม่พ้นตัวพวกนี้หรอกโอเคถึงไฮไลท์ของกล่องทันที Topps Tier 1 Topps Tier 1 Topps Tier 1 สวยจัดไม่เคยเปิดกล่องไหนเลยที่มีการ์ดแค่3ใบอยู่ในซองไปดูกันว่ามันจะสุดขนาดไหนเขาการันตี2ลายเซ็นนะแล้วก็อีก1ผ้านะใบนี้คั่นไว้ก่อนนะ จะได้ลุ้นๆโอเค โอเคกล่องคือเท่าไหร่นะราคาอยู่ประมาณ100ไป 4,000 5,000 กว่าบาทมีการ์ด3ใบคือตกไปแล้วประมาณ 1,500 1,500 บวกๆใบแรกสีฟ้าสีฟ้าเป็น เทียมเอ้ย ต้องดูจากข้างบนหรอหรือว่าไง เฮ้ย ใครอะโอ้โหลายเซ็นนะครับ แมตติโอ เกนดูซี่นะครับ เด็กเก่าอาร์เซนอลนะครับลายเซ็นนะครับ ใบที่ 53/125 ใบในโลกนะครับ โอ้ย คือมันดูอลังการเหมือนกันนะ กับการเปิด การ์ดที่แบบกล่องที่แบบรู้ว่าแบบลายเซ็นมาโหดๆแน่นอนอะไรเงี้ย แล้วก็ข้างหลังเป็น ยังไงดีอะดูยังไงดีวะ ดูมันเป็นแนวนอนว่ะทุกคน เอาทีมก่อนแล้วกัน เอาชื่อหน้าเลยเหรอ โอเค ใบนี้ 20/100 นะครับ จอห์นซิมันเอ็ดมันสันนะครับ ใครเอ่ย ไม่แน่ใจเหมือนกัน ลายเซ็นนะครับ 20/100 นะครับ ก็ใบสุดท้ายเป็นเฮ้ยสีแดงผ้า Topps Tier one เป็นใครเอ่ย โอ้โห แชนฮุนควอนนะครับ 111/127 นะครับ โอ้
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน
โอเค ผ้านะครับ โอเคครับ วันนี้บุนเดสก็สุดยอดแห่งความเกลือ ผมบอกเลย <laughs> ผม recap ให้อันหนึ่ง ก็ Tier one นะครับ ไฮไลท์ของอันนี้ก็เป็นแมทธิวเกนดิซี่นะครับลายเซ็นนะฮะ 13/125 ใบในโลกนะครับ แอดมันสันนะครับ 20/100 นะครับลายเซ็นแล้วก็ผ้าเป็นนักเตะเกาหลีนะครับชานฮุนควอนนะครับจาก ฟิสเบิร์กนะครับเป็นผ้านะ Topps Tier one แล้วก็จากFinest ที่ได้มาก็จะเป็นลายเซ็นอิสมาเอลเจคอบส์นะครับ แอมมันฮาร์วิทนะครับจูดเบลลิงแฮม refractor นะครับ Game Changer นะจูดทับ250นะใบนี้ Purple Refractor นะครับ63ผมไปแอบเช็คราคามาก็ราคาก็อยู่ที่หลักพันอยู่นะครับ หลักพันอยู่นะครับ เห็นแต่ Purple Refractor เป็นที่เป็น wave ที่ขายไปนะครับ ไม่เห็นรุ่นนี้นะ Game Changer นะครับ Kevin Ward นะครับ เป็น Blue Refractor นะครับ Blue Refractor นะครับทับ150ไปในโลกนะครับPhenom Jude นะครับ Base ที่ฮอป RC บาลินโยนะครับ Green Refractor นะครับทับ99นะครับ34/99นะครับโจชัว กูกู กุลาวกุย เป็น Blue Wave นะครับ009/150นะครับ Phenoms นะครับ ลายเซ็นนะครับ Marvin Frederick John Paul Botias Refractor นะครับใบนี้ Purple Wave นะครับ Stefan Bell นะครับทับ200 250นะครับ Robin Hodge Refractor Jamal Musiala นะครับ RC Base นะครับ Rookie Base ครับทิโมธีแชนเลอร์ Refractor แล้วก็มาเซียสกุนย่านะครับ2/250นะครับ เป็น Purple Refractor นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับบุนเดสก็เกลือมากๆนะครับ อย่างที่recap ให้ดูกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับ อาจจะมีเปิด pre-order นะครับทีหลังนะครับ กล่องนะครับในเพจนะครับสะสมการ์ดฟุตบอล The Soccer Card นะครับ ก็เปิดเบรกอะไรพวกนี้ก็จะมีตลอดนะครับ หลังจากนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า โอเค บ๊ายบาย